เจอ เอฟ ซี ทักทายเลยครับหกล้อเมื่อกี้เนี่ยนะครับบอกว่าต้าแมคโครเสมิงไหม ใช่ครับผมโอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน เนี่ยครับทางลงโหดนะครับ
นะครับเดี๋ยวลงไปดูรีวิวนะครับ
ทางลงโหดนะครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับดำแรงครับ Isuzu เอฟ อาร์ สองหนึ่งศูนย์หมดเลยนะครับ กำลังตักกันอยู่นะครับเนี่ย ตักทรายในแม่น้ำครับพอตากำลังตักอยู่เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับดำสามคันครับ โอ้โหเนี่ยทางครับโหดๆทางบนเขาเนาะ ลงตักกันในน้ำเลยนะครับก็ขอสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับต้าแมคโครเสมิง Excavator นะครับผมคลิปนี้มาจังหวัดเชียงใหม่ครับมาหาพ่อตาครับอำเภอเสมิงนะครับ งานวันนี้รถแมคโครกำลังตักทรายกันอยู่นะครับนี่ ตักทรายในน้ำเลยอยู่กลางใจเขาครับเดี๋ยวเราลงไปชมรถแมคโครกันนะครับ โหดๆนะครับ ทางโหดๆเนาะดำแรงครับต้องใช้สองหนึ่งศูนย์หมดครับทางนี้ แล้วแล้วนี่รถใครวะ
ฮะ
รถใคร
ไอ้ตีมันชื่อไอ้ตีเสมอเหนือที่เมื่อก่อนไปกู้กับทำงานแม่สาบอ่ะ
อ่า
อ่าแต่เนี่ยตีเสมอเหนือ
อ๋อ
อ่าที่เอาไปทำงานแม่สาบคู่กันน่ะคันนั้นนะ
ครับ อ่า
อันนั้นมันเป็นเอาไปซ่อม
อ่า
เสียงดังอ่ะ
อ่า ดู ดู มันแบบนี้นะ
แสนเท่าไหร่นะพ่อ แสนหก แสนเก้าอ๋อแสนเจ็ด อืม <laughs> โอ้ เร็วจดจ้าดเลยครับบัดเนี่ย เอาสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับ เอฟ ซี ต้าแมคโครเสมิงทุกท่านครับผม นี่วันนี้มาอยู่ไกลครับอยู่อำเภอเสมิงเลยนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับ มาดูงานพ่อตาครับงานตักทรายนะครับ กลางแม่น้ำเลย มาอยู่กับเจ้า Komatsu ครับ pc หกสิบ ครับรุ่นห้าเนาะ นี่ซื้อมาล้านแสนหกครับแสนเจ็ดเนาะนะครับคันที่ว่าที่จะเอาเนี่ย โอ้ความเร็วความแรงใช้ได้ครับวัยรุ่นขับ สวิงโคตรเร็วเลยอะ นี่ครับมาดูครับเล่นน้ำเลยครับลงน้ำเลยกำลังทอยอยู่นะครับทอยทรายมาอยู่ วัยรุ่นขับครับ control ชกมวย เดี๋ยวเราจะเห็นดัมกันนะครับดัมวิ่งกันเนาะ ตอนนี้กำลังทอยอยู่ครับอีกคันหนึ่งเสียอยู่นะครับ นี่ อ๋อเร็วครับกลีตัวเนี้ย อ๋ออย่างเร็วเลยครับพี่น้อง วันนี้มาเล่นกับพ่อตาครับ รถที่ว่าจะเอาครับพี่น้องมาเห็นกับตาแล้วคันนี้ เร็วมากเร็วมาก เดี๋ยวจะลองขับอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บรรยากาศน้ำเย็นมากนะครับนี่ นะครับอยู่กลางเขาเลยนะครับอยู่สะเมิง ตรงนี้อยู่ น้ำลินนะครับหมู่บ้านน้ำลินเนาะ ห่างจากตัวเมืองสะเมิงไม่ไกลครับประมาณโลกว่าสองโลเนาะ ตอนนี้กำลังตักทรายให้บริษัทอยู่ ส่วนรถรถเรา เสียอยู่ครับจอดข้างหลังเนี่ย ซ่อมอีกแล้วซ่อมอีกแล้ว วัยรุ่นครับครับโคตรเร็วเลยนะครับดูครับอย่างเร็วเลย น้ำค่อนข้างเย็นสบายนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมกันยาวๆครับวันนี้ แต่ตอนนี้ดูทอยก่อนนะครับทอยทรายก่อน กำลังลอกมาเนาะ ก็มี เอฟ ซี ครับข้างหลังเนาะขับรถหกล้อนะ เอฟ ซี ต้าแมคโครเสมิงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ด้วยวันนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราดูเจ้า Komatsu ก่อนนะครับ pc หกสิบ ก่อนนะครับรุ่นห้า เสียดายถือว่าเร็วครับแสนเจ็ดเนี่ยพอซื้อเลยคันนี้ เสียดายเนาะพอตาส่งมาให้ดูอยู่ ไม่มีโหลดครับ เก่าแบบนี้ไม่มีโหลดเลย โน่ดู เร็วฟืดฟาดอะ ไม่มีอาการโหลดให้เห็น โน่ ใช้คำว่าเร็วมากอะ เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วอันนี้ทีนี้ก็รอนี่ครับ รอตักเนี่ย ยังยังไม่ได้วิ่งดี <laughs> อ๋อ ครับ ช่างกำลังมาซ่อมครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับทีมงานพ่อนะครับ เดี๋ยวช่างกำลังซ่อมอยู่เดี๋ยวเจอกันครับอืมแต่ตอนนี้เราดูเจ้านี้ก่อน ดูกันยาวๆครับวันนี้น้ำเย็นบรรยากาศดี ดูความเร็วความไว ต้าแมคโครเสมิงครับขึ้นมาจากใต้เลยนะครับมันเหนือเลยนะครับ พามาดูทีมงานพ่อเนาะ ช่วงเป็นช่วง เร็วแรงจริงครับ ดูนะไม่มีโหลด เนี่ย โอ้ ชอบเลยครับบรรยากาศเย็นสบายมาก ใช้ไมโครสองคันครับ ใช้แคทกับใช้ Komatsu แต่แคทเรานอนตายอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับรถเราไม่มีงวด อ๋อข้างล่างก็เปลี่ยนวงเดือนมาใหม่ครับเปลี่ยนเอวมาใหม่นน แรงครับแรงโคตรๆเลยคันนี้ ไม่มีรถใหญ่ครับแถวนี้รถหกสิบใหญ่สุดแล้วครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าด้วยทางที่มันมาจากเขาขึ้นเขาเนาะรถใหญ่มาลำบากครับ เขตแถวย่านนี้เขาใช้รถหกสิบกันนะครับ ไม่ค่อยใช้นิยมรถใหญ่ครับ โอ้ยไวจริง อืม <laughs> น้ำสั่นสะเทือนหมด จ้วงเป็นจ้วงอัดเป็นอัด โอ้ นึกว่ารถใหม่ นี่ แรงโคตรๆนะครับใครชื่นชอบเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าแมคโครเสมิงด้วยนะนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมถิ่นพ่อตาครับมาดูงานทำงานของทีมงานพ่อตาเนาะนะครับวันนี้ นี่น้ำกระเด็นกระดอนแล้ว นะครับนี่ เดี๋ยวเราเชิญรอรถซ่อมเสร็จครับได้เจอหกล้อวิ่งขึ้น ทางชันๆนะครับหกล้อจะดั้มเชียงใหม่นะครับ อืม ยาวๆเดินหน้าแล้ววัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ ก็พามาชมงานโอ้ เร็วจวดจ้าด ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้าแมคโครเสมิงครับผมนะครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้เราพาเปิดหัวก่อนกับเจ้า Komatsu pc60 ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ